เอาล่ะสวัสดีครับผมและในวันนี้นะครับผม ผมจะมาผ่านโหมด Endless นะครับดูนะครับว่าจะไปได้กี่ wave เนื่องจากผมตอนนี้หิวกระหาย หิวกระหายอัปเกรดได้ท่านดิวแมนมากครับ อยากได้มากครับปึ๊บ ดูนะครับดู damage ของ cupid นะครับโอ้โห แรงมากครับ ตอนนี้นะครับ wave สิบเอ็ดแล้วนะครับ ดูกันเลยนะครับว่าเราจะไปในสายเขียวกันสา ถ้ามอนหลุดก็คือเราจะแพ้ทันทีนะครับผม เอ่อ ดู damage ของ cupid camerawoman ครับผม damage โอ พี มากครับ สามพันนะครับก็คือเจาะขอบร้อย แรงมากครับ ตอนนี้ครับต้องอัพตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับ ฟึบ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  ฟึบ ยิงแรงมากเลยนะครับ อือหือ แรงเวอร์ครับผม จังหวะนี้นะครับ ได้กลิ่นถึงความซวยแล้ว มอนมากันเยอะจัดจ้าเลยนะครับผม แล้วผมจะทำการวาง ยู ที ซี นะครับโอ้ไม่ต้องวาง ยู ที ซี แล้วสินะ cupid camerawoman โอ้โห โอ้โห จอกอเหรอ จอกอเหรอ จอกอเหรออุ้ยแรงมากครับจอกอเหรอ ยิงแรงเหลือเกินเจาะกอรอยครับติ้ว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  แรงจริงๆนะครับผมจะบอกให้ โอ้ย ผมไม่หล่นก็พ่อนะ วางข้างหน้าอีกสักตัวหนึ่งดีกว่านะครับ ช่วยทำ damage นะครับโอ้สักสามตัวนะครับข้างหน้า ตอนนี้ครับผ่านมาทั้งหมดสิบเจ็ด สิบแปดเข้าสู่ wave สิบแปดแล้วนะครับ มาครับผม ต้องอัพซานต้าต่อแล้วครับตอนนี้ ฟึบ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 ถ้าไม่ไหวเราจะลงลง ยู ดี ซี นะครับ อุ้ยสี่หมื่นสี่หมื่นครับอือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงมากครับแรงมากแรงเวอร์แรงเวอร์แรงเวอร์ครับแรงเวอร์ครับแรงเวอร์โอ้โห โอ้โหโอ้โห แรงจริงครับ แรงจริงแรงจัด wave สิบเก้านะครับเราไม่มีวันหลุดแน่นอนครับเพราะว่า เราวางโอเคครับอัพเต็มไปแล้วครับตอนนี้ wave ที่ยี่สิบนะครับภายในระยะเวลา ถ้าถ้าคุณผู้ชมดูข้างบนตรงนี้นะครับผ่านน้ำหมดห้านาทีสามสิบเอ็ด สามสิบสามวินะครับตอนนี้ รีบผ่านครับรีบผ่าน เป้าหมายของเราในครั้งนี้นะครับต้องเกินสามสิบ wave ขึ้นไปนะครับ แล้วเราไม่มีตัวช้าเลยนะครับตอนนี้ ยิ่งมีนะครับแต่ไม่ได้เอามา พวกยีเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราลองแบบว่า ใช้แค่ cupid ดูนะครับว่าจะรอดไหม เป็นดูเลยนะครับว่าจะได้กี่ เดี๋ยวทรงน่าจะได้หลาย wave อยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะครับ มันตึง เดี๋ยวมันจะถามว่า ผ่านได้ไหมผ่านไหมผมขอย้ำนะครับว่า ผ่านได้ครับแต่ว่ายากนะเพราะว่า เงินที่อัพ มันเยอะนะครับ ขั้นสุดท้ายใช้เงินสี่พันนะ ตามตรงมันไม่ได้เยอะมากนะครับไม่เหมือนไททันนะแบบลงขั้นสุดท้ายเป็นหมื่นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้ก็คือ damage ที่ แรงจัดๆแล้วก็ยิงทะลุนะครับยิงหลายตัวนะ ระยะไกลมากนะครับ ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ cooldown ครับ มันยิงช้าไปหน่อยนะครับมันเลยนี่ มีโอกาสที่มอนจะหลุดได้นะครับ มาแบบสลับฟันปลาหน่อยนะครับตอนนี้ โอ้โห สี่พันครับ ฟึบฟึบ ดูนะครับตอนนี้หกหมื่นเลือดไหลเป็นน้ำครับผม wave ยี่สิบหกแล้วนะครับผม นี่นะครับคือเหตุผลทำไมผมถึงอยากจะรีวิวตัวนี้นะครับ ทุกคนจะได้รู้เลยนะครับว่าความสามารถของมันคือยังไงนะครับแล้วก็จะเล่นให้ดูนะครับว่าความตึงของมันเนี่ย จะผ่านมันได้สักกี่ wave กันเชียวนะครับ เอ่มมาต่อนะครับผม ฟึบฟึบฟึบขาดอีกหนึ่งพันเท่านั้นครับปิ้วปิ้ว ยี่สิบแปดแล้วนะครับตอนนี้ ต้องวางชมๆหน่อยนะครับนี่ครับ <laughs> หาที่หาที่ครับหาที่ อยู่ที่ยี่สิบเก้าครับ เอ่ม โอ้ ไม่นะ ไม่ ไม่นะเราจะตุยในเว็บนี้ไม่ได้ เราจะตุยในเว็บนี้ไม่ได้ โอ้ เลี้ยว นี่ครับว่าเดี๋ยวเราจะสับซานต้าอีกสามตัวนะ รอเงินก่อนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนครับมันผ่านได้จริงๆ เฮ้ยทุกคนครับอันนี้ความรู้ใหม่นะครับคือ โหดมากครับ หืม อันนี้ไม่ใช้ไม่ใช้ตัว slow เลยนะครับผมไม่ได้ใช้ตัว slow เลยเลย คือความสามารถคือ ตึงจริงๆครับ ถามว่าตัวนี้หาได้จากไหนล่ะครับ ก็ตัวนี้ครับหาได้จากกล่องสุ่มวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งกล่องสุ่มวาเลนไทน์เนี่ยตัวนี้มีโอกาสออก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือเรียกได้ว่าโอกาสออกยากนะแต่ว่าความสามารถของมันคือตึงจัดๆนะครับแล้วก็ ดี พี เอส ต่อวินาทีของมันคือ เก้าพัน นะครับผม ฟังไม่ผิดครับ เก้าพัน นี่ครับอือหือ ตึงจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บอีก ปึ๊บประมาณหาที่วางนะครับแล้วก็อัปเกรดฟึบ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 ไม่ให้หลับนะครับไม่หลับแน่นอนนี่ ตื่นเลยนะครับตื่นเลยมาโอ้โห นี่นะครับคือความสามารถที่ตึง และโหดจัดๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเวฟที่สามสิบสี่เรียบร้อยแล้วนะครับภายในระยะเวลาแค่เก้านาทีเท่านั้นนะ สามสิบสี่ เวฟที่สามสิบสี่นะครับจะรู้สึกมันจะหลุดครับรู้สึกมันจะหลุดไม่หลุดจริงๆครับ ไม่น่าหลุดนะครับ อุ้ยทุกคนอย่าเพิ่งเอาสกิลเอาต้อง อุ้ยสวยนะทุกคน หลุดคือจบแล้วครับ อ๋อยังไม่จบ ที่รู้ซอยสวยมากตอนนี้ อุ้ยเนาะ หลายตัวซะด้วยหลายตัวซะด้วยเดี๋ยวมันกลับมาน่าจะโดนยิงนะครับ อุ้ยเลือดล้าน เลือดเป็นล้านครับ ตอนนี้เลือดแสนมาแล้วครับเลือดแสนมาเต็มครับ เม็ดจอกเกาะครับจอกเกาะ จอก จอกเกาะ ตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งสคริปต์นะเพราะว่า ใจหายมากตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับต้องมีหน่วยการหลุดแล้วนะครับ ฟืบ อาจจะต้องสับซานต้าทิ้งครับแล้วก็ ฟืบวางไว้ตรงนี้ชึบชึบ ชึบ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  นี่หน่วยกันหลุดหน่วยกันหลุดครับหน่วยกันหลุด เลือดล้านเลือดล้านคนครับเลือดมันหนึ่งล้านครับ อุ้ย ทุกคนครับดูกันนะครับว่าเราจะหลุดกันหรือไม่ตอนนี้เลือดมันเหลือสามแสนนะครับ เชื่อไหมครับว่าตรงๆตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะ ก็คือถ้ามันหลุดก็คือจบเกมทันทีครับ ตอนนี้นะครับสามสิบหกเวฟเรียบร้อยแล้วนะครับกับเวลาสิบนาทีห้าสิบแปดวินาที โหดจริงๆครับอือหือ เฮ้ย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 อย่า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  อุ้ยยังรอดอยู่ครับผม ยังมียังมีบุญนะครับยังมีบุญ โอเคครับมีหมอไม่ตีครับ หมอระยะกว้างนะนะ ตอนนี้ครับสามสิบเจ็ด wave แล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะไปหลุดใน wave สี่สิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ที่รู้ตอนนี้เลือดหนึ่งล้านเต็มครับ นี่ครับหนึ่งล้านมาแล้วครับหนึ่งล้านออกมาครับหนึ่งล้านโอ้โหโอ้โหจับเพื่อนยกครับจับเพื่อนยก เกาะกำบังเหรอครับเกาะกำบังเหรออือหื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 อ ช่างช่างช่าง ตึ๊บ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 โหดมากครับตอนนี้ ยิงกันรัวครับยิงกันกระหน่ำ โอ้ย ตึงจริงครับตอนนี้ สถานการณ์ตึงมากครับ อย่างตึงเครียดนะครับ การรีวิวครั้งนี้จะสำเร็จในเว็บที่สี่สิบหรือไม่ สามเก้าแล้วนะครับตอนนี้ อุ้ย ตอนนี้นะครับสิบสองนาทีผ่านไปนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้มันตึงนะ นะครับนี่ตอนนี้มีเงินเหลือ สองหมื่นหกพัน นะครับ ตอนนี้คือไม่รู้จะวางอะไรแล้วนะก็คือหมอก็คือวางไปแล้วนะครับแล้วก็ โอ้โหเจาะเกาะครับ วิชาการเจาะเกาะ ฟึบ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 โอ้ย โหดจริงครับโหดจริง มอนเลือดเยอะมากครับ แต่ดีนะครับมันเดินช้า ถ้าเดินเร็วคือเราจบเลยนะครับ โอ้ยหนึ่งแสน เก้าพันคูณสิบก็เก้าหมื่นครับ เก้าหมื่นคูณห้านะคะเก้าพันคูณห้านะครับ สี่สิบห้าเท่ากับยิงตาหนึ่งคือแสนสามห้าหมื่น นะครับ ยิงแรงมากนะครับหนึ่งวิ ทำ damage หนึ่งแสนสาม หมื่นห้าพันนะคือ ยิงแรงจัดๆครับ จังหวะนี้นะครับก็คือยิงแรงมาก อุ้ยทุกคนครับมันจะหลุด อย่านะอย่านะอย่านะ skip น่าจะไหวอยู่นะ skip น่าจะไหวอยู่นะ แต่ประกอบโอเคสวยรอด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  ไปจบลายทางเด็ด สี่แสนยิงทั้งหมดสี่สี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดือดมากครับเดือดมากเดือดมาก ยิงกิดก่อนยิงกิดก่อน โอ้ยไม่มีตัวไหนยิงกิดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะซวยด้วยนะครับเพราะว่ามีเจ้าไฟไทเลตด้วยนะ โอ้ย กิดมันจะวนเสร็จแล้วครับทุกคน กิดมันจะวนเสร็จแล้วเคลียร์เร็วเคลียร์เร็วเคลียร์เร็ว โอ้โห อุ้ย รอด เป็นไปได้เหลือจะเชื่อ skip แล้วตอนนี้ น่าจะไหวนะครับ อือหือสี่สิบเอ็ด wave รุ่นสุดคือ wave สี่สิบครับ โหดจริงๆครับ เจ้าปลาย toilet toxic อ๋อ นี่ Toxic Skull นะครับ คือตัวที่ผมกลัวนะ ถ้าไม่มีหมอนะครับ คือกับไอ flamethrower ครับ ตัวที่มันแบบตัวแบบ เร็วๆครับ หรือว่าแบบช้าๆแต่เลือดเยอะคือผม กลัวมันมากนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันคือมันช้านะครับ แต่ว่าข้อเสียคือเลือดเยอะมากครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ความสามารถ คือโหดมากครับ ยิงครับ ยิงเข้าไปเจาะเกาะลอยเจาะเกาะ เจาะเกาะ เจาะเกาะอุ้ย สองแสนหนึ่งแสนปึ๊บฟึบฟึบ ตุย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 เซฟมันตุยแล้วโอ้ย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  skip ครับ ต้องลองเสียงกันหน่อยแล้วไปกันเลย สี่สิบสอง wave โอ้ย มากันเต็ม <laughs> ตัวจ้วง จ้วงอะไรจ้วงอะไรมีหมอ กัน stun อุ้ยตัวนี้กัน stun โอ้โหห้าแสนสี่แสนสามแสนสองแสน หนึ่งแสน ไม่อย่า อย่านะ เราจะตุยกันแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้พวกเราจะตุยกันเลย โอ้ย เกินไปครับตอนนี้ ตอนนี้ต้องจะโอ้ย ยิงกันไกลมาก ฟึบฟึบฟึบตอนนี้นะครับ ตอนนี้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยมากันเต็ม อะไรนี้ ทำไมเลือดแค่นี้ทำไมตัวแค่นี้มันเลือดตั้งแปดแสน ตอนนี้นะครับ เกิดความว้าวุ่นแล้ว ตอนนี้ เกิดความว้าวุ่น เกิดความว้าวุ่นแล้ว สงสัยเขาต้องสับตัวมาแล้วครับ ฟึบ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  ช่วยด้วย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวไทย ช่วยคนแน่ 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 ช่วยคนด้วย ขอชิตุยแล้ว อุ้ยยัง โอ้ย โอ้เคลียร์ไปสี่สิบเอ็ดเว็บ ถือว่าไม่แย่นะสำหรับตัว Cupid Camerawoman นะครับ ก็ถือว่าแนะนำนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ คือตึงจริงๆนะถ้ามีเงินนะครับ เอาละครับแล้วผมจะมาบอกนะครับ ว่าวิธีการหาเจ้า ตัวนี้นะครับ คือหายังไง หาจากกล่องสุ่มนี้เลยนะครับ มี หนึ่งอันนะครับ ก็คือสองร้อยเฮิร์ตซ์นะ แล้วตอนนี้นะครับมันมีแบบ piercing นะครับ ก็คือ ตีแบบยิงธนูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เลย สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า ทุกคนคิดว่าตัวเองมีดวงนะครับ ก็ สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ คลิปสุ่ม สามหมื่น เหรียญ นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบโชว์ความเกลือของตัวเองให้เลยนะครับ ถ้า คุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตัวต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ